สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่เด็กนักเรียนเดินตากฝน เปิดใจ รู้เลยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เปิดใจแม่หนูน้อยเดินตากฝน หลังทำการบ้านเสร็จช้า รถรับส่งเลยกลับก่อน กรณีที่หญิงสาวรายหนึ่ง โพสต์คลิปเหตุการณ์เด็กนักเรียนเดินตากฝนคนเดียว ระบุข้อความ โถลูกเอ๋ย เลิกเรียนเดินตากฝนกลับบ้าน ทั้งร้องไห้ เหตุเกิดจากน้องทำการบ้านเสร็จช้า แล้วรถรับส่งกลับก่อน ล่าสุดผู้สื่อข่าวตรวจสอบ น้องโจ๊กเกอร์ อายุ แปด ปี ชั้นป สอง โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ สอบถามนางสาวอุไร แม่น้องโจ๊กเกอร์เล่าให้ฟัง ปกติลูกชายจะไปกับรถรับส่ง กระทั่งเพื่อนบ้านนำคลิปมาให้ดู สอบถามบอกว่าทำงานที่โรงเรียนไม่เสร็จ รถรับส่งกลับก่อน ตัดสินใจเดินกลับบ้าน ส่วนหนึ่งตนรู้สึกสงสาร เพราะลูกชายเป็นคนกลัวฟ้า คงจะเดินมาแบบผวาตลอดทาง แต่โชคดีที่มีคนใจดีพามาส่งถึงบ้าน เหตุการณ์ทั้งหมดตนไม่ได้ติดใจครู เพราะน่าจะเกิดจากความผิดพลาดของรถรับส่ง เท่าที่ทราบคนขับออกตามหาลูกชายเหมือนกัน แต่ไม่พบตัว นางสาววรัญญาอายุ สิบแปด ปี ผู้โพสต์คลิปเปิดเผย วันนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ตนกับเพื่อนรวม สาม คน ขี่รถจักรยานยนต์ไปดูหนังสือในตัวเมือง แต่ฝนตกลงอย่างหนัก จึงขี่รถหลบฝนข้างทาง ลักษณะเหมือนปั๊มน้ำมันร้าง เห็นน้องเดินมา ใช้กระเป๋าบังฝน ตอนเห็นครั้งแรกสงสาร น้องหนาวสั่นน้ำตาคลอ มีอาการหวาดผวา ซักถามทราบว่าน้องทำงานส่งครูไม่ทัน ครูให้ทำให้เสร็จ แล้วรถรับส่งกลับก่อน ตนจึงเอาเสื้อยืนของเพื่อน คลุมตัวน้องรอให้ฝนซา ขี่รถส่งที่บ้าน ห่างจากโรงเรียน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวสอบถามผู้อำนวยการโรงเรียน ทราบว่าขณะนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ